อ้ว <laughs> ขมงชงเฉงหน่อยเด้อค่ะ โอ้ยมาหิวอะไรเวลานี้ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยค่ะ เมนูเก็บของเหลือจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะพามาทำน้ำยาปลากระป๋องนะคะ เครื่องปรุงก็ประมาณนี้ค่ะ เราเก็บปลากระป๋องนะคะ ที่เหลือจากในตู้เย็นวันนั้น ก็อยากกินน้ำปลากระป๋องกับข้าวเนาะ แล้วคราวนี้มันก็เหลือตัวปลาที่เรายังแบบว่าไม่ได้กินเนาะ เราก็เก็บไว้ ช่วงนี้มันต้องประหยัดเนาะ คราวนี้เราก็หิวไง มันก็ว้าวุ่นเลย ต้องมาแบบ อือหือขมงชงเฉงทำน้ำยาป่ากินหน่อยค่ะ อ่ะ อันนี้เราเป็นปลากระป๋องนะคะ แล้วก็ไปโขลกพริกแกงนะคะ อันนี้โขลกเองนะคะ ไม่ได้ปั่น ไม่ใช่ว่าบ้านไม่มีเครื่องปั่นนะคะ แต่ไม่มักค่ะ อ้าว แล้วก็อันนี้เราใส่ผงผงปรุงรสผงนัวแล้วนั่นค่ะ แล้วก็ผงมหัศจรรย์ใส่มากนัวมาก ใส่น้อยนัวน้อยนะคะ เราก็ใส่ไปค่ะ บ้านเราติดหวานนะคะ เวลาทำไอ้นี่เราจะใส่น้ำตาลไปจุดนึง แต่ถ้าคนไม่ติดเขาก็ไม่ใส่เนาะ อ่ะ เราใส่เครื่องแกงไปค่ะ อ๋อใส่ไปค่ะอุ้ยช่างเสียงดังมากเลยค่ะช่าง ช่างก็จะก่อกวนนิดหน่อยนะคะ <laughs> อาจจะมีเสียงดังนิดหน่อยนะคะ สังเกตว่าข้างหลังจะโล่งๆเนาะ เพราะว่าเราต้องเตรียมเตรียมเก็บร้านนะคะ พอดีจะทำร้านใหม่นะคะ เพราะว่ากระเบื้องมันดีดหมดนะคะ เราก็เลยจะทำกระเบื้อง อ่าเขาทำคืนไม่ใช่เราทำเขาทำคืนให้เรานะคะ อุ้ยกระป๋องนึงเข้มข้นอยู่นะ คือเราอะเอาแต่น้ำไปกินกับข้าวเฉยๆนะ คราวนี้เหลือตัวปลาเราก็เลย โอ้เก็บไว้ไว้ทำน้ำยาดีกว่า เผื่อเราอยากกินกลางคืน เราก็จัดไปอะเนาะอืมเป็นไงคะสีสันน่าทานนะคะ อันนี้โขลกเองเด้อค่ะกับมือค่ะ ของอร่อยเราต้องโขลกเองเนาะ อันนี้เพื่อความอรรถรสหืมเสียดายไม่มีบาทาไก่ เราก็เลยนี่ค่ะแว้นไปค่ะไปจัดมาค่ะลูกชิ้นปลาเด้อค่ะอัวอ่ะพอเดือดแล้วเราก็ใส่อันนี้ค่ะ กระชายเด้อค่ะ อ่า ใส่กระชายไปค่ะ ใส่อ้อยผงปรุงรสผงนัวอีกอย่างหนึ่งนะคะ ขาดไม่ได้น้ำปลาร้าอืมเราชอบกินค่ะ แซ่บอีหลีเด้อค่ะอ่ะทำไปค่ะ อันนี้ใส่ไปค่ะอัวอุ้ยอืมดีไซน่าโอ้ดีนะไม่ร้อนอืมเราใส่ไปสองช้อนอืมเดือดบุยบุยเลยค่ะ เดือดบุยบุยเลยค่ะอุ้ยหอมกระชาย หอมกระชายบุยๆเลยนะคะ อืม คือดี อืม แต่ถ้าจะให้นัวหน่อยนะคะ ใส่ปลาร้าไปอีกสักหนึ่งนะคะ อืม แล้วเพราะเราอยากให้เค็มนำนะคะ <laughs> คนแซบอ่ะเนาะ คนกินแซบอ่ะเนาะ มันจะรสชาติจัดจ้านนิดนึง คือรสจัด รสจัดของทางเนี้ยก็คือจะไม่ได้เน้นไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะ จะแบบว่าจัดจ้านทั้ง คือครบรสอ่ะ จะไม่ไม่จัดจ้านไปทางด้านใดด้านหนึ่งอ่ะขออนุญาตไปหยิบ อุ้ยอะโอ้ย แอบแอบไปคว้ามาไปหยิบมาหน่อยนะคะอ่ะ อุยะอุยะอุยะเราก็ใส่ลูกชิ้นไปค่ะ อุ้ยลูกชิ้นเราก็ ใส่ไปห่อเดียวค่ะ อ่ะใส่ไปค่ะ ว้า จริงๆอยากอยากได้เป็นลักบี้นะแต่ขี้เกียจไปไกลอ่ะเสร็จแล้วเราก็ได้แล้วค่ะเราก็ใส่ใบมะกรูดเลยค่ะหอมๆใส่ต้นหอมนะคะใส่ไปค่ะหอมๆอุ้ยนี่ขนาดของเหลือนะเนี่ยถ้าไม่ของเหลือจะอร่อยขนาดไหน อืม ขนาดว่าของเหลือนะจัดบุเด็ด เฮ้ยเบื่อจริงๆเลยอะทำอะไรก็แซ่บไปหมดนี่ขนาดว่าของเหลือยังนัวขนาดเนี้ยไม่อยากจะบอกอืม โอเค เรียบร้อยค่ะแล้วเราก็ใส่ตัวนี้ลงไปเลยค่ะแล้วก็ปิดไฟนะคะ ปิดไฟค่ะ อ่ะ ไอ้นี่เราเขาโดนน้ำหน่อยก็ความร้อนเสร็จแล้วเขาก็ส สลดแล้วนะคะ โอ้ยแย่อืมเราก็เตรียมอ่ะอ่ะ จัดไป ของคู่กันมันต้องมา <laughs> ยังดีนะเนี่ยเราซื้อติดบ้านไว้ตลอดนะคะ บางทีกินไม่ทันเนาะก็ต้องแบบทิ้งไปอ่ะ แบบลืม แบบลืมว่าเรามีเราซื้อเก็บไว้แล้วไอ้น้องเขาวางทิ้งไว้ได้หลายวันนะคะอ่ะโอเคค่ะเราก็ใส่ไปนะคะ อุ้ยอุ้ยจานเกือบหล่นโอ้ย วัยรุ่นเซ็งเลยถ้าหล่นไปนี่ทำไงเนี่ย อืมอ่ะโอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะราดให้เพื่อนๆดูนะคะ เราราดไปค่ะยั่วๆฉ่ำๆนะคะ น้ำยาแบบเข้มข้นเข้มข้นเจ้มจนเจ้มจนเลยนะคะเจ้มข้นเลยนะคะอุ้ยเดี๋ยวนะคะอ่ะเห็นไหมคะโฟกัสเห็นไหมคะ อืม ว้าว ฉ่ำๆยั่วๆไปเลยค่ะน่ากินมากเลยนะคะ ว้าว ว้าว อุ้ยหน้าตาน่าทานนะคะ อ่ะ หน้าตาน่าทานนะคะโอเคค่ะขอตัวไปทานก่อนค่ะ